สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คลอง6ครับ เรามาเปลี่ยนแปลงการติดตั้งเครื่องกรองน้ำ eSpring ครับ เดิมทีเครื่องนี้ติดตั้งในแบบที่ใช้หัวเบี่ยง แต่ว่าวันนี้ครับเราจะมาติดตั้งใหม่ครับ ใส่ตู้กดน้ำเย็น แล้วเราไปดูกันครับว่ารายละเอียดในการเปลี่ยนแปลงในการติดตั้งเนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ ในการติดตั้งนอกสถานที่อย่าลืมนะครับ การเตรียมอุปกรณ์ไปให้เรียบร้อย ก็ทำให้เราสะดวกครับ วันนี้เราจะมาติดแทนถังนี้ครับ และเครื่องกรองน้ำของเราก็ติดอยู่ที่ฝาผนังแบบนี้ ด้วยการติดตั้งแบบปกติครับ ใช้หัวเบี่ยงที่เป็นเบี่ยงระหว่างน้ำประปากับน้ำกรอง จากนั้นครับนี่คืออุปกรณ์ที่เราเตรียมมา ก็คือถังพักน้ำแบบมีลูกลอย แล้วก็อุปกรณ์ข้างในครับ อย่าลืมนะครับ เตรียมไปให้พร้อม เราจะมาติดตั้งแทนถังใบนี้ครับ ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะเอาถังนี้ไปติดตั้ง เราก็มาเตรียมเรื่องของก๊อกก่อน อย่าลืมปิดวาล์วน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อปิดวาล์วน้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็มาถอดหัวเบี่ยงของเครื่องกรองน้ำ eSpring ออก แล้วก็ถอดก๊อกของเขาออกได้เลยครับ ด้วยการหมุนทวนเข็มนาฬิกา จะใช้อุปกรณ์หรือใช้มือก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดเลย ซึ่งถ้าเราปิดวาล์วน้ำเรียบร้อยน้ำมันก็จะไม่ไหลออกมาเยอะจนเกินไป และนี่คือก๊อกที่นำออกมาครับ และเราก็มาเพิ่มตัวนี้ครับ ทางหนึ่งไปที่ stop valve อีกทางหนึ่งจะไปที่ก๊อก ในอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับประปาครับ อย่าลืมพันเทปขาวด้วยนะครับ เพราะว่าเทปขาวนี้จะทำให้เกลียวของแต่ละอันนะครับแน่น แล้วมันก็จะไม่เกิดการรั่วซึมครับ วิธีพันก็ง่ายๆเลยครับ พันยังไงก็ได้ครับ ให้มันแน่นและไม่รั่วซึมก็พอ แต่อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ อุปกรณ์เหล่านี้จำเป็นจะต้องมีพวกลูกยางครับ ตรวจสอบให้ดีครับว่าลูกยางหลุดหรือเปล่า ถ้าลูกยางหลุดก็นำกลับมาใส่ แล้วเอาไปติดตั้งที่ท่อน้ำได้เลย เมื่อเราติดตั้งที่ท่อน้ำแล้วจะเห็นนะครับมี2ทาง ทางหนึ่งไปที่ stop valve อีกทางหนึ่งไปที่ก๊อกน้ำ และนี่คือตัว stop valve ครับ มาดูองศาของการบิดให้ดีครับ แล้วก็ตรวจสอบให้ดีครับว่าเวลาที่เราบิดแล้วอ่ะมันปิดสนิทแน่นหรือเปล่า ถ้าปิดสนิทแน่นก็ถือว่าเป็นเรียบร้อยครับ ติดเทปขาวพันแล้วก็นำไปติดกับช่องที่ต่อเนื่องกับ stop valve และก๊อกน้ำได้เลย เหมือนเดิมครับ จะใช้มือหรือใช้อุปกรณ์ก็ได้ แต่ว่าเราต้องตรวจสอบให้ดีครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วองศาในการบิดปิดหรือเปิด จะต้องไม่ขัดกับท่อหรือตัวก๊อก แล้วเราก็นำก๊อกที่พันเกลียวใหม่ครับ ตามเข็มนาฬิกาได้เลย วางองศาให้พอดีกับการใช้งานนะครับ อาจจะใช้เครื่องมือหรือใช้มือเปล่าก็ได้ กรณีนี้ผมใช้มือเปล่าครับ เพราะว่าก็จับถนัดอยู่ แล้วก็เช็คทุกองศาครับในการเปิดปิด ทีนี้เมื่อนำท่อเล็กมา ท่อเล็กตัวนี้ครับผมเรียกว่าท่อน้ำ RO แล้วกันเนาะท่อน้ำ RO เนี่ยครับมันจะแข็งซะหน่อย ซึ่งมันยัดเข้าไปไม่ได้ วิธีการง่ายๆครับ เราก็ไปเอาน้ำร้อนมาครับ แล้วเราเอาท่อที่แข็งๆเล็กๆของเราเนี่ยจุ่มเข้าไปสักครู่หนึ่ง เมื่อเขานิ่มแล้ว เราก็สามารถเอาไป ยัดตรงเกลียวของ Stop Valve ได้เลย แล้วก็ติดแหวนให้เขาแน่นเรียบร้อยครับ ทีนี้ตัว Stop Valve และสายเล็กเนี่ยครับเขาต้องพาน้ำประปาไปเข้าเครื่องกรองน้ำ eSpring เพียงแต่ว่าเครื่องกรองน้ำ eSpring ครับสายที่น้ำประปาเข้าไปครับมันมีขนาดที่ใหญ่กว่า ถึงตรงนี้เองครับเราก็ต้องใส่ตัวช่วยครับ ตัวที่ทดสายระหว่างสายเล็กกับสายใหญ่ ทุกครั้งที่เราทดสายน้ำ ของ eSpring ครับอย่าลืมใส่ตัวพลาสติกรองกันยุบนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้ครับมีโอกาสที่สายของ eSpring จะยุบในระหว่างการติดตั้ง แล้วทำให้เกิดการรั่วซึมได้ครับ เมื่อเราติดตั้งแล้วมั่นใจว่าไม่ยุบแล้ว อีกฝั่งหนึ่งก็ไปติดตั้งที่สายเล็กของ RO ได้เลยครับ ฝั่ง RO ก็สามารถที่จะส่งน้ำประปาเข้ามายังสายของ eSpring ท่อใหญ่ได้แล้ว แต่ว่ายังเข้าไม่ได้นะครับ เครื่องกรองน้ำ eSpring ไม่ได้ออกแบบมาให้รับแรงดันน้ำโดยตรง เราก็ต้องใส่ตัวทดแรงดันน้ำ และทุกข้อต่อครับ เราอย่าลืมใส่พลาสติกรองครับ นี่คือตัวทดแรงดันน้ำฝั่งหนึ่งครับ มีน้ำประปาเข้ามาแล้วก็จะทดแรงครับอีกฝั่งหนึ่งครับไหลเข้าไปสู่เครื่องกรองน้ำ eSpring สังเกตดูนะครับ ทุกข้อต่อผมจะใส่พลาสติกดามไปหมดเลยกันการยุบตัวของสายครับ เพื่อป้องกันการรั่วซึม เรามาติดตั้งฝากันบ้างครับ ในฝาที่จะมีลูกลอยครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เราก็จะ ดึงท่อของทั้งสองฝั่งแยกออกจากกันครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าฝั่งหนึ่งจะต้องอยู่ด้านล่าง และฝั่งหนึ่งจะต้องอยู่ด้านบน ทั้งฝั่งด้านล่างและฝั่งด้านบน เราจะต้องมี แหวนยางครับ รองไว้เพื่อให้การหมุนเกลียวของเราเนี่ยครับ แน่นแล้วก็กระชับดี อันนี้คือแหวนรองด้านบนครับ เมื่อใส่แหวนรองด้านบนเสร็จแล้ว เราก็มาใส่ท่อ ที่จะติดตั้งกับสายน้ำเล็กที่ผมเรียกว่าสายน้ำ RO นั่นเอง เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ด้านบนมี ท่อสำหรับเข้าสาย ส่วนด้านล่างเป็นลูกลอยครับ และเมื่อตรวจดูองศาการโยกของลูกลอยครับว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนอันนี้คือลูกลอยด้านล่างครับ ตรวจดูอีกครับว่าการปิดสนิทสนิทไหม ถ้าปิดสนิทก็ แยกเกลียวออกมาครับ แล้วก็แหวนยาง ฝั่งหนึ่งอยู่ด้านนอก ฝั่งหนึ่งอยู่ด้านใน เพื่อ ติดตั้งให้มันแน่นแล้วก็กระชับครับ อันนี้ด้านนอกปุ๊บ จากนั้นก็มาติด แหวนยางด้านในพร้อมกับหมุนเกลียวให้แน่นครับ แค่นี้เองครับ ถือเป็นการติดตั้งถังพักน้ำแบบมีลูกลอยเรียบร้อยแล้ว เอาถังพักลูกลอยครับ พร้อมกับฝาที่มีลูกลอยครับ ไปต่อกับสายน้ำที่กรองแล้วจากเครื่องกรองน้ำ eSpring แล้วน้ำก็จะไหลผ่านสายน้ำมาที่ลูกลอยครับ ลูกลอยจะเป็นตัวกำหนดน้ำว่าจะเปิดหรือจะปิด เมื่อไหร่ที่น้ำพร่องครับ ลูกลอยก็จะกรองน้ำ eSpring ใส่เข้ามา เมื่อไหร่ที่น้ำเต็มถึงระดับ ลูกลอยก็จะหยุด และเครื่องกรองน้ำ eSpring ก็จะหยุดกรองครับ เรามาสรุปกันครับว่ามันมีอะไรบ้างในการติดตั้งครั้งนี้นะครับ มีตัว stop valve ครับ แล้วก็ตัวแปลงขนาดสาย จากนั้นครับก็มีตัวลดแรงดันน้ำก่อนที่จะเข้าเครื่องกรองน้ำ eSpring แล้วน้ำก็จะไหลเข้าไปกรองที่เครื่องกรองน้ำ eSpring ครับ เมื่อกรองเรียบร้อยแล้ว ก็จะไหลผ่านออกมาจากท่อน้ำกรองครับ มาแปลงเป็นสายขนาดเล็กอีกทีหนึ่งตรงนี้ แล้วก็ไหลเข้าไปสู่ลูกลอยในถังพักครับ กระบวนการแค่นี้เองครับ เราก็สามารถติดตั้งเครื่องกรองน้ำ eSpring กับตู้ทำน้ำเย็นในออฟฟิศเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะครับ เครื่องกรองน้ำ eSpring ครับ ทั้งรุ่นเดิมและรุ่นปัจจุบัน ก็ยังแนะนำให้ทำกับตู้กดน้ำเย็นครับ เพราะว่าน้ำ eSpring เป็นน้ำที่มีแร่ธาตุ เวลานำไปต้มนานๆ ก็สามารถที่จะเกิดตะกรันขาวๆได้ครับ และนี่คือการติดตั้งโดยละเอียดที่เราสัญญาไว้ครับ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขกับการได้ใช้สินค้าคุณภาพดีครับ ขอบคุณครับ